สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอม
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาแก้อาการนะคะ ผังผืดนะคะ ตรงนี้เป็นก้อนๆนะคะ แล้วทำให้เราชาปลายมือปลายเท้านะคะ ซึ่งลักษณะการชาเนี่ยมันจะชาแค่4นิ้วเท่านั้นก็คือ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางนะคะ นิ้วก้อยจะไม่ชานะคะ ซึ่งอาการผังผืดเรารู้สึกได้อย่างไร ก็คือมีอาการชานิ้วนะคะ ร่วมกับนะคะเจ็บปวดตรงข้อมือตรงนี้ เพราะเราทำงานตรงข้อมือตรงนี้เยอะนะคะ วิธีการดูง่ายๆอีกวิธีหนึ่งคือ ตรงนี้มันจะเป็นก้อน นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ทีนี้เรามาเข้ากันเลยนะคะ ว่าวิธีอาการนวดบำบัดตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งใครนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดไปนวดแก้อาการนะคะ ที่หมอนวดหรือให้แฟนเรานวดมันก็จะมีท่าที่หายปวดเร็ว แต่อันนี้บรรเทาอาการก่อนกรณีที่เราอยู่คนเดียวนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมือเรานี่แหละนะคะ อย่างที่สองคือน้ำมันนะคะ ในที่นี้นะคะนุกจะใช้น้ำมันในส่วนของ น้ำมันนะคะ มหาจักรนะคะ ทีนี้เราจะทาน้ำมันก่อนเลยนะคะทาตั้งแต่แขน นี่ตรงนี้นะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ มาถึงฝ่ามือ ทีนี้นะคะ วิธีการนวดไม่ยากค่ะ เราใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่เจ็บนะ นวดค่อยๆรีดเส้นลงไปนะคะ แล้วก็รีดไปทั้งฝ่ามือประมาณ10ครั้งนะคะ รีดแบบเร็วๆก็ได้รีดแบบช้าๆนะคะ เราจะเห็นถึงอาการเลยว่าเวลาเราทำเนี่ย มันจะแบบคล้ายๆว่าเราก็จะชานะคะ น้ำมันมหาจักรวิธีทำอยู่ใต้คลิปนะคะ ให้ได้10ครั้งค่ะ 3แล้วเนาะ 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ ทีนี้นะคะ ขั้นที่2ค่ะ ท่าที่2ที่เราจะทำนะคะ บรรเทาอาการด้วยตัวเองนะคะ เราจะใช้นิ้วมือนะคะ โดยใช้นิ้วหัวแม่โป้ง คลึงนะคะ คลึงเบาๆนะ กดทีละจุดนะคะ จุดหนึ่งประมาณ5วินาทีถึง10วินาทีค่ะ กดไปด้วยแล้วก็คลึงไปด้วยนะคะ นุกจะทำเร็วหน่อยนะ แต่จริงๆมันต้องช้ากว่านี้นะ แล้วก็ไปที่นิ้วนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเริ่มเจ็บตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เราก็นวดไปทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้เราจะเห็นเป็นก้อนเลยนะคะ รีดไปเรื่อยๆนะคะ รีดไปนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆนวดนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆนวดนะ อาการเหล่านี้จะบรรเทาลงนะคะ เป็นมัสซาจอย่างหนึ่งนะคะ เป็นที่อะไรเขาเรียกอะไรนะ คนไทยนี่คือมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่อินเดียเขาก็ใช้วิธีนี้กันนะคะ เป็นการบำบัดนะ เป็นการคลายเส้นนะคะ นวดไปนะคะ นวดไปนะคะ นวดให้ได้10ครั้งนะ อันนี้ประมาณ4แล้วนะ บางทีเราไม่ได้ว่างไปนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้เอานะคะ 5ค่ะ 6มันจะชาเลยนะ เพื่อนๆจะได้เห็นเลยนะ 7นะคะ 8นะคะ 9นะคะ ค่อยๆกดนะคะ 12นะคะ ให้เราพอเรานวดด้านนี้แล้วนะคะ ให้เราพลิกข้างกลับนะคะ แล้วก็ขึงไปต่อ เนี่ยมันจะดังกึกกึกกึกเลยนะ แล้วก็มาถึงนิ้วโป้งนะคะ ในลักษณะนี้เป็นการนวดตัวเองนะคะ แก้ผังผืดนะคะ ที่มันติดอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ทำ10ครั้งค่ะ มันจะกึกกึกกึกเลยนะ 3แล้วนะคะ นุกทำเร็วๆนะ 4 แต่เพื่อนๆควรทำช้าๆนะคะ 5 มันจะดังกึกกึกกึกเลยค่ะ 6 7 8 9 ก็เนี่ยค่ะ คึงเบาๆนะคะ กดจุดเบาๆ 10 นะคะ ทีนี้ก็แต่ละนิ้ว รีดไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเจ็บมากยิ่งขึ้นให้ลดความเขาเรียกอะไรนะ ลดการกดลงให้ช้าให้เบาลงนะคะ เบามือลงนะคะ เสร็จทีนี้นะคะ เรามาดูท่าต่อไปกันคือตอนนี้นะคะ เราจะเป็นกายบริหารนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ วางแขนลงอย่างนี้นะคะ และนะคะ ให้เอาหน้าหันไปอีกทางหนึ่งนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อ เราจะรู้สึกชาตรงปลายแขนลงไปเลยนะคะ แล้วทิ้งไว้ประมาณนับ1 ถึง 10นะคะ แล้วก็กลับมาปกติ ทำอย่างนี้ค่ะ 10 รอบนะคะ เดี๋ยวท่าสุดท้ายค่ะท่าสุดท้ายให้เราตั้งอย่างนี้นะคะ และนี่ค่ะ อ้อยเจ็บมากเลยท่านี้ นะคะ เอาหันหน้าเราไม่ได้หันไปด้านนี้นะ ต้องหันไปด้านนี้นะคะ นะคะ แล้วก็อย่างนี้ เจ็บอะ นุ้งยังเจ็บอยู่เลยนะคะ ก็เป็นการบรรเทาแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงจะช่วยเพื่อนๆนะคะ ที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ